นี่ภูมิใจในตัวเองเยอะๆได้เลยนะคะคนเก่ง คุณเก่งมากแล้วคุณพยายามมากแล้วคุณตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีที่สุดมาโดยตลอดและตอนนี้ขอแสดงความยินดีด้วยเลยว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จที่คุณฝันใฝ่ฝัน ฝันใฝ่ <laughs> ใฝ่ฝันเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไพ่ขึ้นพลังงานของความเจริญก้าวหน้าเติบโตไพ่ขึ้นพลังงานของความเข้าใกล้ความสำเร็จคือดูเหมือนกับว่าดวงชะตาชีวิตของคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จของคุณไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะมันใกล้มากขึ้นแล้วมันก้าวหน้ามากเหลือเกินนะคะมันมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะคะกราฟชีวิตของคุณนะมันพุ่งขึ้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นภูมิใจในตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ขอบคุณตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะมีความสุขกับตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้เพราะคุณเข้าใกล้ความสำเร็จไปทุกทีแล้วนะชื่นชมตัวเองได้เลยตอนนี้เพราะว่าคุณเก่งมาก พยายามมากตั้งใจมากมาโดยตลอดคุณมันสุดยอดจริงๆคุณคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คือคนไทยผู้ยิ่งยงนะ คือดูเหมือนกับว่าไพ่ขึ้นพลังงานเนี่ยอยากจะให้คุณชื่นชมตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ภูมิใจในตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ความพยายามของคุณมันเป็นผลความตั้งใจของคุณนะความมุ่งมั่นนะคะหรือ passion อันแรงกล้าของคุณและความตั้งใจในการพัฒนาตัวเองในการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดมาโดยตลอดเนี่ยมันส่งผลกับคุณอย่างแน่นอนตอนนี้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากๆแล้วคุณกำลังไปสู่ความสำเร็จ แล้วคุณน่ะเขาเรียกว่ากราฟชีวิตของคุณมันพุ่งขึ้นน่ะมันทะยานขึ้นสู่ที่สูงคือคุณมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าในชีวิตมาโดยตลอดเวลานะคะคุณเจ๋งมากคุณเก่งมากคุณสุดยอดมากแล้วเพราะฉะนั้นภูมิใจในตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้และเร็ววันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวังและคุณปรารถนาอย่างแน่นอนขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหมว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกเพื่อให้คุณได้รับรู้นะคะเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณขอดูพลังงานหน่อยเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้โห คุณมันลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังชื่นชมคุณนะจักรวาลนี้ยังชื่นชมคุณชื่นชมในความพยายามชื่นชมในความตั้งใจชื่นชมในคุณงามความดีของคุณเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสิ่งที่คุณหวังคุณปรารถนาคุณได้มาอย่างแน่นอนนะคะและตอนนี้คุณเข้าใกล้มันเข้าไปเต็มทีแล้วกราฟชีวิตของคุณพุ่งสูงแล้วดวงเปิดฟ้าเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดที่เปิดทางให้คุณหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะสุขสมหวังแล้วก็ได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นภูมิใจในตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้ชื่นชมขอบคุณตัวเองได้เลยตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็รับคำชื่นชมจากผู้อื่นได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะคะเพราะว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆหลังจากนี้อย่างแน่นอนยินดีด้วยนะคะใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ